เชื่อว่ามีหลายๆท่านที่นอกจากจะชอบรถแล้ว ก็ยังชอบดูหนังเกี่ยวกับรถด้วย โดยเฉพาะหนังรถซิ่ง แต่ไม่ว่าจะ Fast and Furious เร็วฟ้าผ่า Initial D หนังพวกนี้น่าจะดูกันจนท่องบทได้แล้ว
จะเอา GTR
วันนี้เราเลยรวบรวมหนังรถซิ่งนอกกระแส ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเคยเห็นบางส่วนบางตอนกันมาบ้างแล้ว หรือบางท่านก็อาจจะเคยดูกันมาบ้าง ทั้งนี้นี่ไม่ใช่การจัดอันดับนะครับ เรารวมมาให้ดูกันเฉยๆ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย SS หรือ Special Stage จากปี 2008 ภาพยนตร์ที่สร้างจากมังงะเรื่อง The Special State ที่เขียนโดยอาจารย์โชเฮ ฮารุโมโตะ SS เป็นเรื่องราวของไดบุสึ อดีตนักแข่งแรลลี่ที่เคยลงแข่งในรายการ All Japan Rally Championship แต่ก็ต้องล้มเลิกไป เพราะอะไรคุณไปดูเอาเอง แต่เหตุผลที่อยากแนะนำให้ดูเรื่องนี้ ก็คือเจ้ารถคันนี้ครับ Mitsubishi Starion 4 Wheel Drive ถ้าคุณได้ดูประวัติ Evolution ที่เราทำไว้แล้ว ก็จะมีพูดถึงรถคันนี้นิดหน่อยครับ คือมันเป็นรถที่ Mitsubishi ตั้งใจสร้างไว้เพื่อใช้แข่งในกรุ๊ป B แต่ทางผู้จัดก็แบนกรุ๊ปนี้ไปก่อนครับ เลยต้องเปลี่ยนไปใช้การแลนลงในกรุ๊ป A แทน แล้วถึงจะเปลี่ยนไปใช้แลนเซอร์ในที่สุดครับ เรื่องนี้ก็จะได้เห็นมันวิ่งกันเต็มๆเลย ไม่รู้เขาไปหาจากไหนมาถ่ายเหมือนกันนะครับ เพราะรถแบบนี้น่าจะมีให้เห็นแค่ในพิพิธภัณฑ์เท่านั้นนะเนี่ย ความสนุกก็คือพระเอกจะเอารถคันนี้ไปวิ่งไปหวดกับวัยรุ่นตามทางเรียบเขาหรือโทเกะนั่นเอง ก็ไปหาดูกันได้ครับ หรือใครสายมังงะก็ไปหาอ่านกันได้เหมือนกัน ลายเส้นนี่สวยงามเลยทีเดียว วังกันมิดไนท์ หลายๆท่านน่าจะเคยดูวังกันมิดไนท์เวอร์ชั่นปี 2009 กันแล้ว หรือเวอร์ชั่นที่ได้ไรเดอร์เซโรนอสมาเล่นเนี่ย ดังนั้นเราเลยอยากจะขอแนะนำอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง คือวังกันมิดไนท์จากปี 1991 เนื้อเรื่องก็จะเหมือนในมังงะครับ แต่ค่อนข้างจะให้รายละเอียดกับตัวละครมากกว่าเวอร์ชั่นปี 2009 ส่วนที่ดีที่สุดก็เห็นจะเป็นความตรงยุคนี่แหละครับ เพราะถ่ายทำกันในยุค 90 กันจริงๆ คือผมเพิ่งเคยเห็นไดโน่ที่พอดกราฟด้วยกระดาษก็จากเรื่องนี้นี่แหละครับ และว่ากันว่าตัว Z ปีศาจที่ใช้ถ่ายทำอาจจะเป็น Z ตัวจริงซะด้วยครับ ทั้งนี้มันเป็นแค่คำเล่าลือของชาวเน็ตเท่านั้น นอกจากภาค 1991 ก็จะมีต่อภาค 2 3 4 ในปี 1993 ด้วยครับ เพราะตัวหนังค่อนข้างประสบความสำเร็จมากทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอในปีถัดๆมาก็ต่อยอดกันไปอีกคือ Wangan Midnight Final GTR Legend ที่จะมีตอนที่ 1 และตอนที่ 2 และก็ต่อด้วย Devil GTR ปี 1994 และก็ยังมีภาค S30 vs Go GTR อีก 2 ตอนช่วงปี 98 ครับ ต่อไปอีกกับ Wangan Midnight Return หรือภาครีเมคในปี 2001 ก่อนจะจบที่เวอร์ชั่นปี 2009 นั่นเองครับ คือเขาก็ทำกันเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่อง Wangan Midnight เพราะมันขายได้เรื่อยๆจริงๆครับ ต่อเนื่องกับหนังจากยุควังกันอีกเรื่อง หรือชูโตะโคซุคุ Trial เรื่องนี้อ้างอิงจากเรื่องจริงของยุคนั้นเลย คือเหล่าวัยรุ่นพยายามจะเป็นคนที่เร็วที่สุดในถนนวังกันเซน โดยจะออกมาด้วยกันถึง 6 ภาคครับ ความสนุกก็เหมือนกับเรื่องก่อนคือความตรงยุค เพราะภาค 1 ออกมาในปี 1988 ภาค 2 ปี 1990 ภาค 3 ปี 1991 ภาค 4 ปี 1992 และภาค 5 ปี 1992 เหมือนกัน ก่อนจะจบที่ภาค 6 ในปี 1996 นั่นเอง ทั้งสถานที่รถ วิธีการถ่ายทำและตัดต่อ ดนตรีประกอบ หรือแม้แต่นักแสดงอย่างอาเคอิชิซึชิยะ Drift King ของเราเนี่ยแหละครับ แกก็มาร่วมแสดงเป็นตัวแกเองซะด้วย เรื่องนี้ถูกแบนในญี่ปุ่น เพราะเขากลัวว่าจะเป็นการชี้นำวัยรุ่นให้ไปซิ่งบนถนนกัน ซึ่งพอเราได้ดูแล้วก็พอจะเข้าใจได้ครับ ก็ขอพูดดักคอพวกเราไว้ก่อนแล้วกันว่า ดูแล้วก็อย่าไปซิ่งบนถนนนะครับสำหรับท่านที่ชอบดูหนังสมัยใหม่ตัดไวฉึบฉับ ทั้งวังกันเวอร์ชั่นปี 1991 และเรื่องนี้อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจครับ เพราะหนังจะค่อนข้างให้เวลากับแต่ละฉากมากพอสมควร แต่เชื่อว่าท่านผู้มีอารยะชอบเสพหนังเรโทรหนังเก่าเป็นกิจวิสัย เรื่องนี้ก็น่าจะได้ใจไปไม่น้อย ทางนี้ฉากวิ่งฉากซิ่งบนทางด่วนก็มีให้ดูแบบจุใจทั้ง 6 ภาคไปเลยครับ เนื้อเรื่องเราขอไม่เล่าแล้วกัน เอาเป็นว่ามันได้อารมณ์ 80-90 แบบเต็มๆแม่เล่ามา 3 เรื่องหนังญี่ปุ่นล้วนเลยนี่หว่า งั้นขอข้ามไปฝั่งเมกากันบ้าง กับ The Wraith หนังไซไฟทริลเลอร์จากปี 1986 มันเป็นอะไรที่แปลก เพราะจะว่าล้ำก็ล้ำ จะว่าย้อนยุคก็ย้อนยุค หรือจะว่าหลอนก็พอมี แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็เห็นจะเป็นรถของพระเอกนี่แหละครับ หรือ Dodge M4S รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อกู้ภาพลักษณ์ที่ดีให้กับไครสเลอร์ครับ เพราะหลังเจอวิกฤตน้ำมัน บริษัทรถอเมริกันนี่เกือบจะล้มละลายไปหลายเจ้า เลยต้องยอมหันไปผลิตรถประหยัดน้ำมัน โดยไครสเลอร์หันไปใช้ K-Car แพลตฟอร์มที่ใช้กับรถหลายรุ่นในเครือ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดูธรรมดาธรรมดาสุดๆไปเลยครับ ถึงจะพยายามใส่สีสันอย่าง Charger 2.2 ออกมา แต่คนก็เริ่มมอง Dodge กลายเป็นบริษัทรถดาดๆเจ้าหนึ่งไปแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นก็เลยต้องปล่อยของกันซะหน่อย และจะให้สุดจริงรถมันต้องวิ่งได้ Dodge เลยออก concept car หน้าตาแปลกประหลาดคันนี้ โดยวางแผนจะให้มันเป็น pace car ในรายการ PPG IndyCar ครับ และอย่างที่บอกว่าเขาต้องทำให้มันวิ่งได้จริงซะด้วยสิ คือไม่ใช่แค่วิ่งโชว์เอื่อยๆนะครับ ดันกันไปได้ถึง 192 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 300 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละครับ แต่น่าเสียดายที่มันยังพัฒนาไปได้ไม่สมบูรณ์ดี พอเอาไปวิ่งจริงๆ คลัตช์ดันมีปัญหา รวมๆแล้ววิ่งไปได้ 10 กว่ารอบสนาม เลยไม่มีโอกาสได้ใช้งานจริง ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเด่นพอจะไปเข้าตาโปรดิวเซอร์ในฮอลลีวูด เลยได้ไปอยู่ในหนังเรื่อง The Race นั่นเองครับ เรื่องต่อไปอาจจะไม่ใช่หนัง แต่ก็สนุกไม่แพ้หนังใหญ่หนังโรงเลยครับ มันคือ Mischief 3000 จากปี 2002 ซึ่งจะเป็นการบันทึกการเดินทางใน Gumball 3000 Gumball 3000 คืออะไร จะเรียกว่าอะไรดี มันเป็นการรวมตัวของคนบ้ารถมาเดินทางไกลแบบข้ามรัฐข้ามประเทศ ระยะทางรวมแล้วกว่า 3,000 ไมล์ ซึ่งรถที่เข้าร่วมก็มีตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ รถสปอร์ต ซุปเปอร์ไบค์ แล้วเขาก็ไม่ได้จำกัดครับว่าคุณอยากจะเอาอะไรมาขับ แค่มีใจก็ไปได้เลย รวมแล้วก็มี100กว่าคัน และมักจะมีเซเลบดาราเข้าร่วมในแต่ละปีด้วยครับ โดยคนที่ริเริ่มการละเล่นแบบนี้ก็คือแม็กซิมิเลียน คูเปอร์ในปี 1999 เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเออร์วิน เบเกอร์ คนบ้าที่ขับมอไซค์ข้ามสหรัฐด้วยเวลา 54 ชั่วโมงในปี 1933 ผู้คนจึงขนานนามเขาว่าไอ้ลูกปืนใหญ่ หรือ Cannonball หลังจากนั้นช่วงยุค 70 ก็มีการจัดกิจกรรมวิ่งข้ามประเทศ และใช้ชื่อ Cannonball Run เพื่อให้เกียรติกับเออร์วินครับ โดยรางวัลของผู้ชนะจะได้ตู้ขายหมากฝรั่งหรือ Gumball Machine เลยเป็นที่มาของชื่อ Gumball 3000 นั่นเอง การวิ่งข้ามประเทศของเออร์วินเบเกอร์ยังเป็นแรงบันดาลใจให้หนังหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Cannonball และ The Gumball Rally จากปี 1976 Cannonball Run ปี 1981 Speed Zone ปี 1989 ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะคล้ายๆกัน คือเป็นการเดินทางไกลแบบข้ามรัฐข้ามประเทศ ส่วนความสนุกของ Mischief 3000 คือความ real ครับ เพราะไม่ใช่การถ่ายทำแบบภาพยนตร์ เป็นเหมือนกับ vlog แบบว่าก่อนที่มันจะฮิตซะอีกนะ ดังนั้นมันไม่มีการเตรียมตัวอะไรล่วงหน้าทางนั้น ไม่มีบท ถ่ายกันแบบสดๆ ขับจริง คนจริง ชนจริง จับจริง เยี่ยวจริง โดยเส้นทางการวิ่งในปี 2002 คือจากนิวยอร์กไป Playboy Mansion ในลอสแองเจลิส แต่ละวันก็จะมี checkpoint ตามรัฐต่างๆ ไอ้ความสนุกมันอยู่ระหว่างการเดินทางนี่แหละ คุ้นๆว่าในบ้านเราก็เคยมีจัดอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ Mischief 3000 จะขายเป็น DVD ซีรีส์ แต่ในปัจจุบันเขาเอามา remaster ใหม่ สามารถรับชมได้ทางช่อง Mischief TV เลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีหนังรถซิ่งจากนอร์เวย์ และมันสนุกซะด้วยสิครับ เรื่องที่ว่าคือ Burning เรื่องราวของรอยส์หนุ่มใหญ่ผู้คลั่งไคล้ในยานยนต์ โดยเฉพาะมัสแตงที่เป็นรถคู่ใจของเขา หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จใน Norwegian Box Office มาแรงเป็นอันดับที่ 2 ในปีที่เปิดฉาย แถมยังกวาดรางวัลไปอีกเพียบ ทำให้มีโอกาสได้ทำภาคต่อคือ Burning 2 ในปี 2016 และ Burning 3 หรือจะใช้ชื่อว่า Asphalt Burning เมื่อปี 2020 นี้เองครับ เหมือนเดิม เนื้อเรื่องเราขอไม่เล่าแล้วกัน แต่เอาเป็นว่ามันดิสกว่าที่ขี่ดีกว่าที่คิส และยังกิสกว่าที่ข่าวกาวกว่าที่คิส โดยเฉพาะตานีบัคเคนเนี่ย บทโคตรแหวก รวมๆแล้วถือว่าสนุกเลยครับ น้องๆ หนูๆ เด็กๆ น่าจะชอบกันนะครับเรื่องนี้ แอบกระซิบว่าใครชอบ GT86 ภาคแรกซีหล่อๆนี่เยอะเลยทีเดียว ส่วนถ้าจะให้จัดลำดับความสนุกของทั้ง 3 ภาค ผมถูกใจภาคแรกมากที่สุดครับ และถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของ RX-7 เรื่องนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยกับ บาคุเรสึ RX-7 Battle ซึ่งจะเรียกว่าเป็นภาพยนตร์มันก็ไม่เชิงนะครับ เป็นสารคดีมันก็ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าจะจัดอยู่ในหมวดหมู่อะไรเหมือนกัน แต่เรื่องความมันนี่ไม่ต้องห่วง เพราะจะได้เห็น RX-7 ไป battle กับสารพัดรถซิ่งญี่ปุ่น และที่เจ๋งคือจะได้เห็นทั้งการอัดรถบนทางด่วน และการวิ่งในโทเกะ และก็จะมีวิดีโอในรูปแบบเดียวกันอีกภาคคือ บาคุเรสึ GTR Battle รวมการ battle ของ GTR เป็นหลักครับ ทั้งสองเรื่องนี้ถึงแม้จะไม่มีคนแสดง ไม่มีบทพูด ไม่มีเนื้อเรื่อง แต่เชื่อผมเถอะว่าดูไม่เบื่อแน่นอน เพราะตลอดเวลาเกือบ1ชั่วโมงจะเป็นการอัดรถแบบเพียวๆ มีดนตรีประกอบนิดหน่อย แต่ที่เหลือจะมีแค่เสียงเครื่อง เสียงเทอร์โบ และยางที่สีไปกับถนน เป็นอะไรที่โคตรฟินอย่างบอกไม่ถูก จริงๆแล้วยังมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่เราอยากจะหยิบมาเล่า แต่เดี๋ยวคุณจะหาว่าเราหากินง่าย เพราะมันเป็นหนังญี่ปุ่นหมดเลย ก็เดี๋ยวเรารวมมาให้แน่นอนครับกับหนังรถซิ่งญี่ปุ่นที่อยากจะแนะนำแต่ขอผมดูให้ครบก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยดีกว่าว่ามีหนังเรื่องอะไรที่อยากแนะนำเพิ่มเติม ทั้งหนังรถซิ่ง หนังรถแข่ง เสนอกันมาได้เลยครับ เผื่อมีเรื่องไหนน่าสนใจจะได้มีเรื่องไว้คุยกันในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ